แฟงแฟงแชร์จอดิ
อ๋อเอ้ย
โอมาให้โอมแชร์
เออแชร์หน่อยดิ
คอมแลกไอ้เหี้ย
เออแชร์หน่อยแชร์หน่อย
ลองคอมแหลก
อืมสุดยอดว่ะ ไอ้แฟงไม่คงไม่ต้องแชร์นะมึงอะ <laughs> หน้ากากหมวกไม่ขึ้น
มาแล้วนะ
หวังสู้ๆหลวง
ตอนนี้ผมอยู่คนเดียววันนี้ไม่มีใครดูข้างข้างผมนี่
เล่นบัก อันเดี๋ยวพี่เล่นตรงนี้
ไอ้แฟรงค์ตอบดิเร็วๆจะแอปถั่วเนี่ย
ทำอะไร
ปูนจกปู
ปล้นดีรออะไร <laughs> จากปูน จากปูน เล่นเกมอืม อืม
สไนไอ้เหี้ย
ซ้ายมา สมใจไม่ตาย
ฮัลโหลพี่สมพงษ์ พี่สมพงษ์หัวโผล่นะตายนะพี่ตายนะ โอ้โหเดินขับเดินขับ ฮัลโหลพี่สมชาย
โลมานะโลมานะขวา
ถ้าโลถ้าโลมาไม่ต้องออกไปนะ
โลสามนะ
หลวงตายยังอ่ะ
ยังยังยัง
โลปิดหมดอ่ะ
เราตายไอ้แฟรงค์ตายเหรอรู้ได้ไงวะ
เอาก่อน
ตายเหรอ
กูเห็นกูอยู่ข้างนอกไม่ตาย
อ๋อเหรอ
เล่นอยู่
ไม่โลเอฟแบเมื่อกี้เป็นหนึ่งวะ
เอาเนี่ยกูหลุดเหรอวะไอ้เหี้ย
ใครต่อยอ่ะ
กด X สองทีได้ป่าวะ
อย่าอย่า
ไม่ทันอ่ะกดต่อยไปแล้วลืม หมดตัวซะมั้งไอ้เหี้ย
ตายแล้ว ใครไม่เล่นไฟฉายโคตรแสบตาเลยไอ้เหี้ย เอฟวัดมุมบักสู้นะฟานฟานตายนะมุมนั้นอ่ะเดี๋ยวจะขอชิดสุดเลยโลมา
โลสาม
โอ้โหโลมาไอ้เหี้ย ยิงหลัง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 ไปห้ามออกไปเอาแหม่แหม่กิ้งไปหนึ่งคนแล้วยิงหลังมันอ่ะไหวนะ
ยาอยู่ทำยา
โลตายโลตายโลตายต้องประมาณนี้แหละเออต้องประมาณนี้อ่ะ
ตายหนึ่ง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 
หยอกตามโลไว้ย กูเหม่ออยู่ไอ้เหี้ยกูตายฟรีเลย
อย่ากด X อย่ากด X
เฮ้ยพี่โอมกดพี่โอมกดเอ็กบ่อยยังอ่ะสามรอบแล้วเนี่ย
โอ้
โทษ เมื่อกี้มันตูดมันบั๊กมันไม่เห็นอะไรเลย
โหลไม่ได้เล่นอย่าเสือกครับฮัลโหล
มึงว่าใครวะใครวะ
โลมาพี่โลมาโลมาโลโลสามมา
ทำเหมือนเดิมเลยออกไปยิงแล้วแล้วให้ยิงหลังอ่ะ เจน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 
อุ้ยโทษ ตันบัก
โลสามปืนนี่ยิงยิงตายยากอยู่ ถ้าไม่ใช่โลพี่แจงอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยยิงข้างๆยิงข้างได้ปะ
แปดเจ็ด